เร็ว หนมมาดิ
อะไรนะ
หนมใส่เป๋าเลย นั่งเลยนั่งเลย นั่งเร็ว
ไม่เย็นไม่เย็น
นั่งลงไปเลย
ว่ายน้ำยังไงว่ายน้ำยังไง
หันมานี้เร็วหันมานี้หันมานี้ มานี้เร็วมานี้มา
ว่ายน้ำเร็วว่ายน้ำว่ายน้ำ
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวดูให้ เฮ้ย ตาล เด็กเล่นน้ำอยู่ ไปนอนอยู่ที่น้ำตกนะ ผมนอนอยู่นี่ฮะ
เป็น DVD writer ในตัวเลยตัวนี้
เล่น แหมลูกเล็กไม่มาเอามุ้งเล็กเลยเหรอ ข้างมุ้งเนี่ย แฟนพี่ยงเขากำลังนั่นอยู่ มาเนี่ยมาเข้ามาได้ครัวฮะได้ครัวอยู่ใกล้น้ำตกแหมแจ๋วเลย ชมบรรยากาศชมบรรยากาศ เอ๊ะถ่ายตรงนี้ทำไมลงไปนู่นวะเนี่ย
ดูพี่ม้าถ่าย
คดีเก่ายังไม่หายนะเนี่ย
ได้ไงไม่ที่นี่มันน้ำตกกับน้ำตก
คดีแต่งรถยังไม่หายเลยนะ
ใช่ นี่ครัวแล้วฮะดูฮะกับข้าวเพียบ
ขณะนี้ลำบากไม่
กำลังทอด อาหาร
ใช่
ทอดหอยจ้ออยู่
นู่นมีนางเงือกอยู่ด้วย
วันนี้มีเด็กมาเยอะฮะไม่ต้องกลัวเนี่ย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยนี่
รู้จริง เดินตามมันนึกว่าจะส่งเหล้าให้กินมาเดินจากนู่นตามมันมา แม่ไม่ยอมส่งเลย กินน้ำแข็งป่ะ
พี่ยันตัวนี้มาได้พี่ม้าเนี่ย ชุดนี้ด้วย
บอกไม่ถูก
บอกหน่อย นี่หอยจ้อกำลังอร่อย
ใช่นี่ ในครัว นี่ไข่ฮะไข่ อาหารหลักครับ
เอาข้าวให้ลูกกินก่อนนะ
ย้ายบางนี้เห็นครกฮะมีครก นี่โอ้โหแหนมที่โครงฮะ คืนนี้ได้กิน
เมื่อเช้าเด็กๆลงไปยังไม่มีที่ลงไม่ได้เลย
เก็บของเสร็จแล้วฮะ อาบน้ำท่า สวย ไม่เสร็จเรียบร้อยดิ สองคนพ่อลูกแล้วไม่รู้ทำอะไรกันไม่รู้